เอาล่ะอันนี้เป็นแฟนเพจครูนะครับ วันนี้เราก็จะพูดเรื่องการตั้งประโยคคำถามแบบง่ายๆนะ เราก็จะตั้งคำถามแบบไม่ยากนะครับ อันนี้ก็ให้สำหรับคนที่เขาก็เรียนไม่เก่งบ้างอะไรเงี้ยเขาก็มีกำลังใจขึ้นนะครับ หลักการตั้งคำถามเนี่ยมีกี่ประเด็นเนี่ย5นะครับ6แล้วก็7นะครับ หลักการตั้งคำถามชนิด 7 แบบ หลักตั้งคำถามที่ 1 โดยการใช้ do นะครับ โดยการใช้ do do เนี่ยเราอย่าลืมนะครับว่ามันสามารถจะขยายเป็นช่องหนึ่งก็คือ do กับ does นะครับ แล้วก็อดีตก็คือ did นะครับ ขยายอย่างนี้นะครับ do กับ does ก่อนนะครับ อย่างที่ครูเคยบอกพูดไว้แล้วในคลิปที่ผ่านๆมาต้องติดตามก็คือ he she แล้วก็อะไร it นะครับ แล้วก็เอกพจน์เนี่ยก็คืออันเดียว เป็นโรคบ้า s แสดงว่า he she it เอกพจน์ต้องใช้ does นะครับ อันนี้ใช้อะไร เราต้องเข้าใจก่อน does นะครับ แต่ถ้า I นะครับ you นะครับ we นะครับโอ้ย we นะครับ แล้วก็ they นะครับ แล้วก็พหูพจน์นะครับ อันนี้ก็คือพหูพจน์ ก็คือพหูพจน์นะครับ อันนี้ก็จะใช้คำว่า do นะครับ อันนี้ใช้คำว่า do นะครับแต่ถ้ามาคำว่า did เนี่ยนะครับ did เนี่ยมันก็จะใช้กับทุกอะไรกับทุกประธานเลยนะครับ ถ้าเป็น did d i d did ใช้กับทุกประธานนะครับ ในกรณีการตั้งคำถามเนี่ยมันจะมีหลักการที่ของครูก็เป็นหลักการที่ไม่ได้อิงไวยากรณ์อิงทฤษฎี academic อะไรมากมายบางคนบางท่านก็อาจจะอิง academic ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ตัวอย่างเช่น she go นะครับ การตั้งประโยคคำถามธรรมดา she go เธอไป เราอยากเปลี่ยนประโยคคำถามเนี่ย เราต้องดูว่าข้างหลังประธานเนี่ย go เนี่ยจับต้องได้ไหมคำว่าไปเนี่ยมันจับต้องไม่ได้อยู่แล้วนะครับสมมติตัวที่จะจับต้องได้ต้องใช้สำรวจโดยการดู ก็คือใช้ตามองเนี่ยสมมติ he she it เอกพจน์เป็นโรคบ้า s อย่างที่ครูเคยยกตัวอย่างแล้วนะครับแสดงว่าตัวนี้เราก็กระจายมาเป็นคำว่าอะไร does แค่นี้เอง สรุปใหม่หลังประธานเนี่ยมันจับต้องได้ปะไม่ได้แสดงว่าตัวนี้เราต้องอะไรสำรวจโดยการดู สำรวจโดยการดูนะครับฉะนั้น does she go แปลว่าเธอไปปะอะไรอย่างเงี้ยวิธีการตอบนะครับ เราก็จะตอบแค่ yes นะครับ แล้วก็ no อย่างงี้แสดงว่าประธานเป็นอะไรก็ดึง she ลงมานะครับ ดึง she ลงมานะครับ หน้าเป็นอะไรก็ดึงลงมาเช่นกันปั๊บแค่นี้เอง อันนี้เป็น no อันนี้ก็ no เหมือนกันหัว no ไปเลยนะครับ จึงเป็นคำว่า doesn't นะครับ ก็ดึงลงมาเช่นกัน ในกรณีถ้าเป็นอดีตนะครับ เช่นในอดีตไปมาป่ะเมื่อวานไปป่ะก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นแค่ did did แค่นั้นเองนะครับ ใช้ได้กับทุกประธานเลย ในกรณีนี้นะครับสำรวจโดยการดูสำรวจโดยการดูนะครับสำรวจโดยการดูถ้าจับต้องไม่ได้ ในกรณีจับต้องได้ประเด็นที่2นะครับ ในกรณีที่2ถ้าจับต้องได้จะถามว่า you a student student คือนักเรียนเนี่ยนะครับ เป็นนักเรียนปะนักเรียนจับต้องได้มีแขนมีขาอะไรเงี้ยสมมติตัวเนี้ยข้างหน้าตัวเนี้ยต้องใช้ is am are ถ้าจับต้องได้ ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็น are you a student are you a student นะครับแค่นี้เอง ถ้าจับต้องได้จับต้องไม่ได้เนี่ยสำรวจโดยการดูเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่าง แต่ถ้าจับต้องได้ต้องใช้ is am are นะครับ ฉะนั้นเราวิธีเราตอบก็ตอบแค่คำว่า yes กับ no อย่างเงี้ยถามอยู่ต้องตอบ I ฮะเราก็ใช้ I อย่างเงี้ยนะครับปุ๊บฮะข้างหน้ามันเป็น r แล้วก็มา I r ไม่ได้ใช่ไหมครับ I มันต้องใช้กับ I am งี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลบnot แล้วฮะ อันนี้ก็ I am not อย่างเงี้ยนะครับ ก็จึงเป็นในกรณีอย่างนี้นี่แหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในกรณีมาถึงการตั้งคำถามเชิงอนาคตนะครับ เชิงอนาคตเราทราบแล้วคือน้องวิวมีแฟนหนึ่งคน อันนี้เนี่ยเป็นอนาคตนะครับ หลัง will นี่จะเติม e d i n g e s อะไรไม่ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น she will go เธอจะไปนะครับ อย่างเงี้ยผิดต้อง go g o go เฉยๆนะครับ อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ใช้ได้กับทุกประธานเลยอาจจะใช้ they นะครับ will go เงี้ยก็ได้นะครับ เมื่อเป็นประโยคคำถามก็ง่าย ย้ายข้างหน้า ย้ายข้างหน้าจบ อย่างเช่น อันนี้ก็ย้ายมาข้างหน้าก็เป็น will she go แค่นี้เอง เธอจะไปป่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ นะครับ มันก็มาจากเดิมก็คือ she will go แต่ถ้าเราสุภาพหน่อยแล้วก็ตัด will คำนี้นะครับ เป็นคำว่า would จึงเป็น would she go นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้ในมิติลักษณะอย่างนี้นะครับ ใช้มิติลักษณะอย่างนี้ ถ้าเราจะตั้งคำถามนะครับ ในเชิงคำถามในเชิงนะครับคำถามในเชิงที่ ในเชิงที่เป็นเชิงประสบการณ์เห็นป่ะไปมายังอะไรเงี้ยครับต้องใช้สูตรอย่างนี้นะต้องใช้ has have บวกช่องที่3เราที่เคยครูเคยบอกไว้แล้วตั้งแต่ทีแรกนะครับยกตัวอย่างเช่น has have บวกช่องที่3นะครับ ยกตัวอย่างเช่น I have a box อันนี้แปลว่าฉันมีกล่องหนึ่งใบ นะครับแต่ถ้าเราบอกว่า I have นะครับ I have lunch ฉันกินข้าวคำนี้กลับกลายเป็น have แปลว่ากินนะครับแต่ถ้าลงมาอีกบอกว่า I have a สมมติ A เป็นชื่อคนนะครับ clean my car นะครับอันนี้แปลว่าฉันใช้ให้ A ไป ทำความสะอาดรถของฉันนะครับถ้าต่อที่ชื่อคนนะ แต่ถ้าตามสูตรใน has have ช่องที่3นะครับคำนี้ก็จะแปลว่าได้อย่างนี้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่น นะครับ I have นะครับ seen นะครับ I have seen you ประโยคนี้แปลว่าฉันได้เจอคุณนะครับฉันได้พบเจอคุณ กรณีถามเชิงประสบการณ์ไปมาป่ะเห็นยังได้ป่ะอะไรก็จะใช้สูตรแบบนี้นะครับจะใช้สูตรแบบนี้ช่อง3เอามาจากไหนก็ต้องเอามาจากตารางนะครับ3ช่องซึ่งซื้อได้ทั่วไปแหละนะครับอันนี้ก็มีเป็นกริยา3ช่องเนาะ นะครับอย่างเช่นเราจะตั้งคำถามว่าเห็นเธอป่ะเคยมีประสบการณ์เห็นป่ะอะไรเงี้ยนะครับก็เลยตั้งคำถามขึ้นว่า have you นะครับ has have บวกช่องที่ 3 c saw seen have you seen her have you seen her นะครับเห็นเธอป่ะอะไรเงี้ยนะครับถ้าเปลี่ยนประธานตัวนี้เป็นคำว่า she เธอได้ไปโรงพยาบาลป่ะอะไรเงี้ยจึงเป็นคำว่า he has have บวกช่องที่3นะครับจึงเป็นคำว่า has she go as she's go has she's been to the hospital has she's gone ก็ได้กันได้นะครับ to the hospital อันนี้ก็ถามเชิงประสบการณ์นะครับอย่าลืมจะต้องใช้ นะครับจะต้องใช้ has have บวก ช่อง3นะครับ has have บวกช่อง3นะครับอย่าลืมถามเชิงประสบการณ์นะครับถามเชิงประสบการณ์ แล้วก็มีตัวที่เราคุ้นเคยอยู่นะครับที่เป็นการตั้งคำถามโดยใช้คำว่าอะไร what นะครับ ที่อะไร where นะครับ ที่ไหนนะครับ what where when กี่โมงกี่ยามเวลา why นะครับทำไม who ใคร how อย่างไรนะครับ การตั้งคำถามตัวเหล่านี้นะครับ ในกรณีการตั้งคำถามตัวเหล่านี้ นะครับ อะไรอยู่ในมือของคุณตัวเหล่านี้มันจะขึ้นหน้าเลย หลักการตั้งคำถามนะครับ มันจะขึ้นหน้า มันจะขึ้นหน้านะครับ อะไรอยู่ในมือของคุณแล้วก็เอามันขึ้นหน้าอะไรก็ what นะครับ ในนะครับอะไรก็มันจะอยู่หน้าอยู่แล้วฮะก็อยู่หน้าอยู่แล้วนะครับ ในมือคุณก็ in your your แปลว่าของคุณนะครับ y o u r hand ก็มือ h a n d เขาบอกว่า อะไร ในมือของคุณนะครับในมือของคุณมือจับต้องได้ปะได้นะครับ ฉะนั้นต้องใช้ is am are was were มือมีข้างเดียวก็จึงใช้ is นะครับจึงเป็น what is in your hand นะครับ what is in your hand อดีตก็ตัดตัวนี้เป็นคำว่า was นะครับ อนาคตก็ตัดเป็นคำว่า will be นะครับ what will be in your hand นะครับ where นะครับ where เพราะตัวพวกนี้ what where when why who how อย่างที่ครูบอกแล้วว่ามันต้องขึ้นอะไร ขึ้นข้างหน้านะครับ เราก็ถามว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหนอะ where เอาขึ้นหน้าเลย คุณก็อะไร อยู่นะครับ อาศัย live l i v e อันนี้หลังประธานจับต้องได้ไหมอาศัยไม่ได้ต้องสำรวจโดยการ ดู แต่เนื่องจากว่าอย่างที่อธิบายแล้วก็คือ he she นะครับ แล้วก็ it แล้วก็เอกพจน์เป็นโรคบ้า s ต้องใช้ does <coughs> แต่ you ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขดังกล่าวจึงเป็น do where do you live อดีตก็ตัด do ตัวนี้เป็น did ใช้ได้กับทุกประธาน อย่าลืมนะครับ where did you live นะครับ where did you live อันนี้นะครับ ถ้าถามว่าทำไมคุณถึงนั่ง ตัวพวกนี้ขึ้นหน้าอยู่แล้วนะครับ จึงเป็น why เอามันขึ้นหน้าอย่างนี้เลยนะครับ why คุณก็อะไร sit you นะครับ นั่งก็ sit ทำไมคุณถึงนั่ง นั่งจับต้องได้ไหม ไม่ได้ ก็สำรวจโดยการ ดู อดีตก็ตัดนะครับ เป็นคำว่า did นะครับ อนาคตก็ตัดอีกเป็น will นะครับ ในกรณีอย่างนี้ ในกรณีนี้ก็มีกรณีหนึ่งนะครับ ในกรณีสุดท้ายนะครับ อีกกรณีหนึ่ง ถ้าเราจะใช้ ในกรณีหนึ่งนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็จะเป็นกรณีของการแสดง ing นะครับ แสดงการเคลื่อนไหวนะครับ การแสดงความเคลื่อนไหวยกตัวอย่างเช่น สูตรของไอ้การแสดงความเคลื่อนไหวเนี่ยเราเคยบอกแล้วก็คือน้อง be ติดกระดิ่งกำลังกระทำนะครับ อย่างเช่นเธอกำลังไปก็จะเป็น she is ตัวเนี้ยช่องหนึ่ง is mr she is going she is leaving แล้วแต่นะครับ อดีตก็ตัดเป็น was นะครับ อนาคตก็ตัดเป็น will be กรณีนี้เราตั้งคำถามด้วย what where when why how เช่น คุณกำลังจะไปไหนอ่ะ ก็เอานี้ขึ้นเลย where หน้าสุดนะครับ where แล้วเอาสูตรเนี้ยกำลังนะครับกำลัง where สมมุติเราแต่งนี้ก่อนนะ where มันก็เป็นสูตร be นะครับ be บวกด้วย ing นะครับ จึงเป็น where you ตัวนี้ก็ are going เมื่อเป็นประโยคคำถามก็ต้องย้ายตัวนี้ขึ้นข้างหน้า อย่างนี้นะครับ ต้องย้ายขึ้นข้างหน้าจึงเป็น where นะครับ are you going นะครับ อดีตก็ตัดเลยเป็น where were you going อนาคตต้องเป็น where will you be going ก็คือ be เนี่ยต้องมาใส่ในตำแหน่งเนี้ยนะครับ เห็นหน้าก็จะเป็น where will นะครับอันนี้ where will you นะครับ be going นี่คือหลักการตั้งคำถามนะครับ แล้วก็มีอีกหลักกับสุดท้ายแล้วนะครับ หลักการตั้งคำถามโดยการถามจำนวนนะครับ ถามจำนวนเช่น how many อันนี้นับได้นะครับ มากเท่าไหร่ นับไม่ได้ต้อง how นะครับ much อันนี้ถือว่านับไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เอามันขึ้นหน้าเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะถามประโยคหนึ่งว่านะครับ เราอยากจะถามประโยคหนึ่งว่านะครับเอ้ยมีปากกาปากกากี่ด้ามอ่ะปากกาคุณไปซื้อปากกามากี่ด้ามอ่ะแล้วก็มันขึ้นหน้าเลยนะครับปากกานับได้อยู่แล้วนะ how many อะไรจำนวนที่นับได้ก็ต่อมันไปเลย how many pen อย่างนี้มันขึ้นหน้าก่อนนะมันขึ้นหน้าอย่างนี้ก่อนนะครับ ซื้อคุณซื้อก็ you นะครับ และ buy b y buy b u y buy แปลว่าซื้อ จับต้องได้ปะไม่ได้ จับต้องไม่ได้ต้องสำรวจโดยการดู จึงเป็น how many pen do you buy อดีตใช้ได้กับทุกประธานจึงเป็น how many pen did you buy อนาคตนะครับ how many pen will you buy นะครับ ในกรณีนี้แต่กรณีซึ่งนับ อันนี้ก็เป็นกรณีเงี้ยนะครับ ที่เราเห็นกรณีศึกษาอย่างนี้นะครับ แต่กรณีถ้านับไม่ได้ก็จะใช้ how much ก็พวกนี้เอาขึ้นหน้าไปเลยนะครับ อย่างนี้สมมุติบอกว่ามีน้ำเท่าไหร่เลยนะครับ น้ำนับไม่ได้แล้วก็เอามันขึ้นหน้าอย่างเงี้ยนะครับ how much water สมมติว่าคุณต้องการน้ำแค่ไหนนะครับ ก็เอามันขึ้นหน้าอย่างนี้เลย จึงเป็น how much water ปั๊บปั๊บขึ้นหน้าเลยนะครับ you คือคุณ need ต้องการ need จับต้องไม่ได้สำรวจโดยการดู เห็นป่ะ จับต้องไม่ได้ต้องใช้ตาจับแทนก็ดู จึงเป็น how much water do you need เป็นอดีตก็ตัด how much water did you need อนาคตก็จะเป็น how much water will you need นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับ ทั้งหมดอยู่หลายหลักการนะ หวังว่าอันนี้ก็คงจะเขาเรียกว่าอะไรอะมีประโยชน์นะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะนำมาฝากอีกเรื่อยนะครับ ถ้าไงก็มีข้อคอมเมนต์ก็เรียนเชิญ ขอบคุณนะครับ